สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเมนูกุ้งดองซีอิ้วเกาหลี วัตถุดิบมี กุ้ง กระเทียม พริกสด ขิงสด ขั้นตอนแรก หั่นพริก ปอกขิง ปอกกระเทียม จากนั้นเมื่อปอกเสร็จแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วนำกระเทียมและขิงมาหั่นเตรียมไว้เลยนะคะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเราก็มาแกะกุ้งกันค่ะ ตัดหัว แกะเปลือกแล้วก็ดึงขี้ข้างในออก หัวก็เก็บไว้ทอด จากนั้นเราก็ไปล้างทำความสะอาด จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องทำน้ำซีอิ๊วกันค่ะ มีหัวหอมใหญ่ เห็ดหอม และสาหร่าย ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่สาหร่ายลงไปเลยนะคะ กะปริมาณไม่ต้องเยอะมากประมาณ 2 หยิบมือนะคะ ต้มน้ำซุปประมาณ 5-10 นาทีค่ะ น้ำซุปของเราเย็นแล้วมาถึงขั้นตอนการปรุงแล้วนะคะ ใส่โชยุลงไปค่ะ กะประมาณตามความชอบเลยนะคะ ความเค็ม ใส่น้ำตาล 2-3 ช้อนนะคะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ ได้รสชาติที่พอใจแล้ว เทน้ำซอสลงไปในกุ้งเลยค่ะ ใส่พริกสด ใส่กระเทียม ใส่ขิงสดและมะนาว ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ 2-3 วันนะคะ 3 วันผ่านไปแล้วมาชิมรสชาติกันเลยค่ะ จะอร่อยขนาดไหน
ตึงจะกินแล้วนะ
อร่อย